มาอัปเดตกันต่อครับผมที่ข้อมูลนะครับของทางด้านเจ้าเสือดำจากเสี่ยขาวส.สนั่นฟาร์มที่ต้องไปพบกับทางด้านเจ้าเทพมารจากเสี่ยท็อปเถ้าแก่น้อยนะก็วันเสาร์ที่หกธันวานี้เป็นคู่เอกไก่ทองท่าพระรอบนี้ครับสามยกสินสอดไปกับรวมตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบหก เอ็ม นะก็เสือดำเนี่ยที่ได้ข้อมูลมาตอนนี้ก็เป็นลูกเพาะของเสี่ยขาวส.สนั่นฟาร์มเลยเกิดที่ส.สนั่นฟาร์มตัวพ่อเป็นเจ้า อินทรีดำตัวที่ย้ายไปอยู่กับวารีเทพนะครับด้วยพลาค่าตัวอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เค แม่เป็นคาวแจ็คบวกเยียสนันสถิติรวมตอนนี้อยู่ที่เจ็ดเที่ยวที่ผ่านมานะครับโชว์ฟอร์มสวยชนะอันเดียวอันกว่าตลอดล่าสุดที่ชอชนะชัยบุรีรัมย์วันนั้น สิบเอ็ด เค ชนะมาอันเดียวเลยหลังจากชนะไฟนี้ก็เลี้ยงออกหาคู่ต่อเนื่องมาแล้วไม่ได้คู่ก็เลยเอามาเปิดหน้า ซ้อมปั้มทำแข่งที่ซุ้มนะครับแล้วก็ออกหาคู่ใหม่จนมาได้คู่กับเสี่ยท็อปเถ้าแก่น้อยนะครับเจ้าเทพมาในไฟนี้สไตล์เนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหงดำสองเลยหงอนได้คางได้ขยับถอยปากไวแข้งดีแข้งลึกพิเศษมีลำหักลำชักอันนี้ครับก็คือข้อมูลคร่าวๆทางด้านเจ้าเสือดำจากเสี่ยขาวส.สนั่นฟาร์มส่วนตลาดหลักทรัพย์นะตอนนี้ครับ open ออกมาแล้วทางเสี่ยขาวนะครับเป็นตัวพี่อยู่นิดหน่อยก็ฝากไว้ด้วยใครที่อยากเข้าร่วมสนุกไก่คู่นี้พร้อมรับชมถ่ายทอดสดวันจริงแล้วก็เอาคลิปเก่าย้อนหลังไปดูแนวทางไปที่ทางค่าได้ช่องใต้รูปโปรไฟล์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคขอบคุณครับ